สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับผมครับวันที่ สิบหก พฤศจิกายน หกสิบแปด ครับ คลิปนี้ก็มีแนวทางตัวเลขครับพี่น้องที่หลายท่านโทรมาครับผมแล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปก็หลายครับพี่น้องเนาะครับเลขมีที่มาเลขตัวเดียวครับผมที่เพิ่นเคยให้ก็คือเลขของแม่สายพิณเด้อครับผมครับ ก่อนนั้นเพิ่น รุดไปครับผมเก่ามาเชียร์ก็เลยบ่ได้ตามครับ พอดีอ่าเทิงพอพอแม่ เอฟ ซี เพิ่นโทรมาเด้อครับผมอยากให้ตามอีกครั้งหนึ่ง ครับเลขวิ่งบนตัวเดียวแม่สายพิณครับพี่น้องเนาะ จึงได้เดี๋ยวไปรับชมรับฟังน้ำกัน ครับพี่น้องครับผมครับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์ขออาแจ้ง อ่าเรื่องเล่าเกี่ยวกับ อ่าเบอร์โทรที่ว่าสั่งสบู่เซรั่มเด้อครับพี่น้องครับ ตอนนี้ มี เอฟ ซี แม่ เอฟ ซี ที่เพิ่นสนใจครับผมเพิ่นเขาไล่บ่ได้ครับ มันจะว่าเป็นไล่เต็มนี่แหละครับผมแจ้งเตือนมากสันเอา เอาเบอร์ไล่สำรองไปก่อนเด้อครับพี่น้องนี่ก็สั่งได้ตามเบอร์ในไล่นี่เด้อครับพี่น้องถ้าเพิ่มหมายเลขแล้วเขาบ่ได้ที่เบอร์เก่าที่น้ำเชี่ยให้ไปครับผม เป็นเบอร์นี้เด้อครับพี่น้องครับผมถ้าสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ที่จะเข้ามา สั่งสบู่เซรั่มหรือว่าครีมขมิ้นครับผม ศูนย์หกสอง หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์หนึ่งสามเก้าครับผมครับ เฉพาะพี่น้อง เอฟ ซี ที่เขามา ซื้อสินค้าได้ครับผมครับ ศูนย์หกสอง หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์หนึ่งสามเก้าครับผมครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามก่อนก็ได้ครับผมเบอร์นี้ครับพี่น้องเนาะ เป็นเบอร์สำรองก่อนครับผมเดี๋ยว น้ำเชี่ยก็มาเชี่ยจะไป แก้ไข เบอร์ไล่ที่ให้ไปก่อนหน้านี้ครับผมก่อนที่จะไปรับชมรับฟังครับผมก็มาเชียร์กับขอ ขอบพระคุณแม่สายพิณเด้อครับผมครับ ไปรับชมรับฟังกันเลยครับพี่น้องเนาะเลขมีที่มาบนครับผม
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
ครับแม่เก้ามาเชียร์สวัสดีครับผมครับ
สวัสดีค่ะลูก และ เอฟ ซี ค่ะ
ครับ พอดีโอ้ทั้งโทรมาทั้งไลน์มาครับเนี่ย
อือฮึ
อยากได้เลขตัวเดียวเหมือนเดิมครับ
ค่ะ
เลขตัวเดียวเหมือนเดิมครับ
ค่ะ
ผิดถูกไม่ว่ากันคนอยากได้ตัวเดียวไหมแม่ครับ
เตรียมไว้ให้แล้วลูก
ครับผม เป็นเลข มีที่มาคือเก่าครับ
อ่าเอาให้ตอนท้ายๆงวดเนี้ยดี เพราะว่ามันจะได้ไม่ลืม
ครับผม
ค่ะ วิ่งบนเลยเนาะ
วิ่งบน
ศูนย์
งวดนี้ได้ศูนย์ใช่ไหมแม่
ใช่ลูก
ครับผม งวดนี้ได้ศูนย์
แล้วมีเลขฝันแม่ด้วยนะเอาติดไปพอจะเข้า
ครับ
เพราะไม่ได้เข้ามาสองสามหลายงวดแล้วนะ
ครับผม
<laughs> วันนี้จะเข้า ฝันเห็นเลขนะลูก ฝันได้ไปเที่ยวกันกับเพื่อนๆเยอะแยะหมดเพื่อนเก่าๆไปด้วยกันแล้วก็ตอน จบ จบจะจบฝันมันเห็นเลขแปดเก้าศูนย์
แปดเก้าศูนย์
ใช่ลูก ก็ก็ตัดเล่น
แปด เก้าศูนย์ครับผม
ตัดตัดแปดเก้าเก้าศูนย์เนาะ
ครับผม
แล้วก็แปดศูนย์
แปดศูนย์ นี่แถมเลขฝันแม่ได้ครับผม
อืมแล้วก็ล่างแถมให้ตัวหนึ่ง
ครับผม
ล่างตัวเดียวสามหกเลยลูก สามมาข้างล่างวิ่งสามล่าง
อันนี้ล่างครับ ครับผม
สามหกตัวเดียว
นี่นะครับผมเอา เลขเพิ่นบ่ได้ประกบคู่ให้นะแม่เนาะวิ่งบนตัวเดียวศูนย์
บนนะเหรอบนนะเหรอ
ครับ
ไม่ไม่มีประกบเขาให้มาตัวเดียว ค่ะ
ศูนย์ครับพี่น้องเนาะ
ตัววิ่งเขาเข้าดีอ่ะ
ครับ จากเจ็ดสิบจีหน่วยหรือว่าสิบบ่แม่ ส่วนมากแล้ว
ส่วนส่วนใหญ่ก็จะเป็นสิบหน่วยนั่นแหละ
สิบหน่วยนะครับผม
งวดที่แล้วก็มีมีเก้าอ่ะให้เก้าอ่ะก็ก็มาหลักสิ้บนี่เนาะอ่า
โอ ครับ งวดที่แล้วก็เก้าครับผม งวดที่แล้วก็เก้าครับพี่น้องเนาะ
ครับ
ครับ
แล้วงวดก่อนนั้นจำไม่ได้แหละเขาบอกมา <laughs> ไม่ได้จำ
ครับ
ค่ะ
งวดนี้ได้ศูนย์
ค่ะ
เอาติดไว้น้ำจักน้อยครับพี่น้องครับสำหรับพี่น้องที่ที่ รอคอยเด้อครับผม
เอามาจับกับเก้าก็ได้นะ
เลข แม่สายพิน
เพราะว่าเก้านี้แม่ก็ชอบอยู่นะข้างบน
ครับ
อีกอีกสูตรหนึ่งมันให้เก้าอ่ะ เอามาจับกันได้เป็นเก้าศูนย์ศูนย์เก้า
เข้ากับเลขฝันในแม่
ใช่เข้ากับเลขฝันด้วยแหละ
ครับ
เลขฝันมาหลายงวดละไอ้ฝันมาหลายวันแล้ว
ครับผม
ค่ะ
แปดเก้าศูนย์ครับพี่น้องเนาะ
อ่ะแล้วหนูได้ตัดเลขอะไรไปบ้างอ่ะลูกข้างบน
ข้างบน
เอ้ย เลขฝันนะเลขฝันนะ
แปดเก้าเก้าศูนย์แปดศูนย์
อ่า
สามหางสามคู่นี่ครับเนี่ย
ถูกต้อง
ครับ
เน้นเก้าศูนย์ อย่าลืมหน้าล่างสามหกเออ
ครับผม
ขอให้มาให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านเลยลูก
ล่างสามหก ครับ ครับผม
จ้ะ ให้เห็นคอมเมนต์แล้วแม่ก็เออ
ครับ
ตอนแรกว่าจะไม่ให้เออเขาคอมเมนต์ถามมาก็เลยเออต้องให้
ใช่ใช่ ครับ
<laughs> ค่ะ
เอาสิฟ้าวลงนะแม่บาทนี่
จ้ะ
ขอบพระคุณแม่เด้อครับผม
จ้าสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะทุกท่าน
แม่สายพิน ครับแม่ สวัสดีครับ
ค่ะ
เอาครับพี่น้องครับผม แม่สายพิณครับเพิ่นอ่าเป็นเลขมีที่มาได้ครับผมเลขมีที่มาครับ สิบหกพฤศจิกายนหกสิบแปดครับพี่น้องเนาะครับ ศูนย์ครับผมศูนย์ตัวเดียวครับ เป็นเลขวิ่งสายบนนะครับพี่น้องสายบนครับ สิบหน่วยบนก็ว่าได้ครับพี่น้องเนาะ ครับ ศูนย์ตัวเดียวครับพี่น้องที่ที่อ่ารอคอยครับเพราะว่าเทิงคอมเมนต์เทิงไลน์เทิงโทรมาด้วยครับผมครับเพิ่นมักเลขตัวเดียวครับ วิ่งบนศูนย์สิบหน่วยครับ เอาคลิปนี้แม่ก็ยังมีเลขฝันมาฝากครับผม เลขฝันครับ แปดเก้าศูนย์ครับพี่น้องเนาะแปดเก้าศูนย์เลขฝัน ตัดเล่นก็จะมีแปดเก้าเก้าศูนย์ แปดศูนย์ครับผม แปดเก้าเก้าศูนย์แปดศูนย์เน้น เก้าศูนย์ครับ ส่วนเลขล่างเพิ่นให้ตัวเดียวได้อครับผมสามหก ล่างตัวเดียวสามหก วิ่งสามล่างครับผม สามหกนี่แหละครับพี่น้อง เลขแม่สายพิณครับ สิบหกพฤศจิกายนหกสิบแปดครับ ว่างหันบ่ได้ลงคลิปครับพี่น้องน้องว่าหันเพิ่นว่า เพิ่นได้มากคือเก่าเด้อครับผมได้มาคือเก้าครับก็มา เก้าแปดครับผม งวดนี้ได้ศูนย์ครับพี่น้องเนาะครับ งวดนี้ได้ศูนย์ครับ เอาพิจารณาเบิ่งแนวทางตัวเลขในคลิปนี้เด้อครับผมครับ ท้ายคลิปนี้เก่ามาเชียร์กะขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีครับถูกหวยเรื่องเงินไปน้ำกันครับพี่น้องนอนในงวดวันที่ สิบหกพฤศจิกายนหกสิบแปด สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ เป็นเลขวิ่งสายบนนะครับพี่น้องสายบนครับ สิบหน่วยบนก็ว่าได้ครับพี่น้องเนาะ ครับ ศูนย์ตัวเดียวครับพี่น้องที่ที่อ่ารอคอยครับเพราะว่าเทิงคอมเมนต์เทิงไลน์เทิงโทรมาด้วยครับผมครับเพิ่นมักเลขตัวเดียวครับ